ครับสวัสดีครับเช้านี้นะครับทำการจัดส่งปั๊มลมนะครับ ยี่ห้อฟูเซ็งนะครับ ตัวนี้นะครับขนาด 165 ลิตรนะครับ มอเตอร์ 3 แรง 220 โวลต์นะครับกำลังทดสอบก่อนการจัดส่งนะครับ เกจวัดแรงดันขึ้นปกตินะครับ ที่เราทำคลิปคราวก่อนนะครับ เกจวัดแรงดันเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัว copper ก๊อกพวกนี้เราติดตั้งให้ใหม่ทั้งหมด ไม่มีรั่วนะครับน้ำมันเครื่องใส่ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวเสื้อกรองเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สวยงามนะครับ Pressure Switch เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ทำการบิวแล้ว overhaul หัวปั๊มลมให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊มลมเร็วนะครับ ตัวนี้จะตั้งตัดไว้ที่ 8 บาร์นะครับ เป็นมอเตอร์รอบเร็วนะครับ ตัวนี้ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทตัวนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับ ก็เราจะแถมนะครับ หัวเติมลมนะครับ หัวเป่าลมนะครับ แล้วก็สายลมของทางร้านเรานะครับ สายลมขั้นเทพนะครับ เป็นสายลมที่เราผลิตขึ้นนะครับ ใส่ย้ำ copper หัวท้ายนะครับ เสียบได้เลยนะครับ เอาไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ปั๊มเร็วเสียงเงียบนะครับ ตัวนี้จะทำการจัดส่งให้คุณสุวัฒน์นะครับ วุฒิยานะครับ ไปอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลูกค้าโอนเงินก่อนนะครับ 18,000 บาท เราจะรวมค่าขนส่งให้เรียบร้อยนะครับ รอลูกค้ารอรับสินค้าได้เลยอ๋อที่เราบอกเมื่อกี้นะครับ เราตั้งตัดเกิน 8 บาร์นะครับ เราจะตั้งไว้ที่ 10 บาร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะตัดอัตโนมัติแล้วก็จะโบลมที่หัวลูกสูบทิ้งนะครับ ก็อย่าตกใจว่าเวลามันหยุดแล้วทำไมมีเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้สวยงามนะครับ คุณสุวัฒน์นะครับ ก็รอรับสินค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจัดส่งวันนี้นะครับ คุณสุวัฒน์วุฒิยานะครับ บ้านผาแดงตำบลโนนสุวรรณรอรับสินค้าได้เลยนะครับ สวยงามแล้วก็ดีนะครับลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก๊อกใต้ถังเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนะฮะเวลาระบายน้ำนะครับ ก็เปิดก๊อกตรงจุดนี้ได้เลย เราใส่ก๊อกไว้ให้นะครับ เพื่อง่ายต่อการถ่ายระบายน้ำก็ตามนี้ละกันนะครับ ท่านไหนสนใจมือสองแบบนี้ลองทักเข้ามาเราพร้อมจัดส่งนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศและมีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้นะครับ VA 80 ฟูเซ็งสวัสดีครับ